นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี ประวัติพระนาคปรก วัดศรีคุณเมือง อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พระนาคปรก เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ขัดสมาธิราบ ศิลปะล้านช้าง วัสดุปูนปั้นปิดทอง หน้าตักกว้าง ห้าสิบ นิ้ว เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดศรีคุณเมือง จังหวัดเลย วัดนี้สร้างขึ้นก่อนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยพระอนุพินาศเจ้าเมืองปากเหือง หรือเชียงคาน เป็นผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น พระนาคปรกมีพุทธลักษณะแบบศิลปะของลาวคือ พระรัศมีเหนือเศียรเป็นเปลวค่อนข้างแข็งกระด้าง เม็ดพระศกมีขนาดเล็ก พระโขนงโก่ง พระกรโค้งยาวลงมาถึงระดับกลางพระศอ ปลายนิ้วพระหัตถ์พุ่งเฉียงขึ้น พญานาคที่แผ่พังพานอยู่เก้าเศียร มีลักษณะเรียวเล็ก ไม่เหมือนศิลปะของขอมหรือลพบุรีที่มีขนาดใหญ่ แต่เมื่อเรามองในภาพรวมจะพบว่าพระนาคปรกมีความงดงาม นิ่งสงบ ช่วยเสริมสร้างศรัทธาของเราให้มีความแน่วแน่ มั่นคงในการกระทำความดี นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี